สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับ เอ่อสาวผู้ไทนะคะยายเตยเนาะมื้อนี้ยายเตยกับสิพาพี่น้องนะคะ ไปอันหาอันต้นไม้ประดับเฮานะคะเนาะไม้ดงไม้ด่างนะคะ พี่น้องย่างรอเบิ่งดอกไม้ป่านะพี่น้องเนาะถ้ามันงามเฮาก็สิเอาไปปลูกเอาไปให้เขาเจ้าปลูกไว้อยู่บ้านนะคะเนาะเดี๋ยวเฮาก็อ่ายายเตยกับสิพาพี่น้องอ่านำไปเบิ่งเลยนะคะเนาะไปหาเบิ่งพี่น้องยายเตยก็ยังบ่เห็นหรอกนะคะเนาะแต่ว่าเห็นอันอีหยังก็ขิงป่าแล้วนะคะ ดอกมันสีแดงๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเลาะไปเบิ่งกัน อ่ายามนี้หน้าหนาวเนาะพี่น้องใกล้เอ่อดอกไม้ป่าก็เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มสิออกนะคะเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งกล้วยดิน เขาฮ้องอีหยังก็กล้วยไม้ดินนะคะเนาะกล้วยกล้วยไม้ดินนะคะ ดอกดินนะคะ กล้วยไม้ดินนะคะเฮาก็สิไปเลาะเบิ่งนะคะ อันใดมันงามอันใดมันเป็นด่างเป็นหยังแหน่ก็สิพาพี่น้องเลาะส่องๆเบิ่งนะคะเนาะ อ่าพี่เจยก็บ่เว้าหลายนะคะไปเลยนะคะพี่น้องไปะพี่เจยสิพาไปเบิ่งนะคะ ขออนุญาตกลับกล้องนะพี่น้องนะคะ ไปเลยพายางยางซาๆนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากล้อง อันใส่อันนี้นะคะเนาะใส่ขากล้อง นี่พี่น้อง อันนี้ขิงป่านะพี่น้องตอนนี้ นี่สามารถกินได้นะคะ ดอก อ่าขิงชนิดนี้สามารถกินได้นะคะ ที่ยายเตยเคยพาพี่น้องนะคะ อันนี้ดอกของเพิ่นเคยพาพี่น้องเอานะคะ ที่ว่าอันคลิปที่นี่มานะคะ ที่ผ่านมานะคะพาเบิ่งอันต้นเพิ่นอยู่นะคะเนาะช่วงที่ว่าเปิดหน้ายางใหม่ๆนะพี่น้อง อันนี้ดอกเพิ่นนี่สิประมาณนี้นะคะ ดอกก็เป็นสีพอแก่ตัวลงดอกเพิ่นจะเป็นสีแดงเนาะพี่น้อง สามารถเอาไปต้มกินได้พี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้กินกับแจ่วกินกับป่นปลาได้พี่น้องดอกเพิ่นนะคะ แล้วก็สิมีรสชาติคล้ายๆกันกับดอกกระเจียวพี่น้องผู้ใดเคยกินดอกกระเจียวเนาะ เนี่ยพี่น้อง กินดิบก็ได้พี่น้องสามารถกินสดได้หรือว่าต้มนะคะเนาะ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ไปกันย่างต่อพี่น้อง สามารถกินสดนี่นี่พี่น้อง อันนี้ดอกเพิ่นเดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปเบิ่งนะคะนะอันนี้คือดอกที่เขาแก่แล้วนะคะ นี่พี่น้อง ดอกที่เพิ่นแก่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเด็ดมาให้เบิ่งนะคะเนาะ หลายพี่น้องบ่ต้องเสียดายนะคะ เพิ่นจะกลายสีเป็นสีแดงสดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นหนาเพิ่นนะคะต้นไม้ชนิดนี้ดอกชนิดนี้สีออกประมาณหนาฝนเนาะพี่น้อง หน้าหนาวหน้าแล้งไม่มีดอกนะคะจะแก่นะคะหน้าแล้งเพิ่นก็สีดอกเพิ่นก็จะอยู่แบบนี้นะเนาะเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะคะ อ่าหน้าหนาวหน้าแล้งนะคะหน้าหนาวเพิ่นก็สิประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแก่แล้วพี่น้อง อันนี้คืออ่อนน้อง อ่อนกับแก่นะคะหัวของเพิ่นจะออกเป็นสีม่วงพี่น้อง สามารถกินได้นะคะกินได้ เอามากินกับจำเจียวนะคะใบก็ประมาณนี้นะคะ นี่ใบก็จะประมาณนี้นะคะ ใบเพิ่นก็คล้ายๆกับใบขิงพี่น้อง นะคะ ใบก็ใบขิง นะคะ เนี่ย ใบก็เป็นใบขิงนะคะ ไปต่อเลยพี่น้องย่างต่อนะคะเนาะ อู้ดอกยังนั่นสีขาวอันงามแท้พี่น้องเดี๋ยวสิขุดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืองามเถอะ อ้าวพี่น้องผู้ใดหูนะคะเนาะ อ่าช่วยบอกหน่อยนะคะมีใครรู้จักอันพันไม้ชนิดนี้ไหมนะคะดอกไม้ชนิดนี้ไหม สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะดอกเขาจะเป็นสีขาวนะคะกล้วยกล้วยกล้วยไม้ดินนะคะ น่าจะเป็นกล้วยไม้ดินนะคะนี่เตยขอขอเรียกว่ากล้วยไม้ดินนะคะเพราะว่านี่เตยก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ต้นจะติดดินเลยนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ พี่เตยเคยเห็นหลายครั้งแล้วค่ะไอ้นี่ต้นนี่เขาจะเกิดอยู่ตลอดทั้งปีนี่แต่จะเป็นดอกช่วงหน้านี้นะหอมไหมดมหน่อย หอมมากเลยค่ะมีกลิ่นหอมนะคะ ขอถ่ายรูปแป๊บพี่น้อง เนาะค่ะต้นเพิ่นก็จะเปลี่ยนประมาณนี้กลีบดอกนะคะ สีบางแน่นะคะ งามพี่น้อง สีขาวอุ้ยงามอีหลีเลยพี่น้องบ่สิเว้าเล่นเด้อค่ะเด้อ ใครรู้จักต้นไอ้นี่มั่งนะคะบอกด้วยเด้อพี่น้องนะคะคล้ายๆนางอ้วแหมพี่น้อง นางอ้วบ้านเฮา แต่อันนี้มันต่ำพี่น้องงามพี่น้องเดี๋ยวสิขุดอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ขุดไปปลูกบ้านนะคะพี่น้อง ขุดไปฝากเขาพี่น้อง ดูนะคะสวยงามมาก เอื้องพี่น้อง นี่เอื้องนะคะ เราก็ดูดอกไม้เสร็จนะคะเราก็มาดูเอื้องต่อนะคะเอื้องนี้สวยมากนะคะ โค้งมนนะคะ เข้าต้นรูปแบบต้นฉบับทันทีนะคะ เห็นไหมพี่น้องสวยไหมคะ ต่อเลยค่ะเดินต่อนะคะ ย่างต่อพี่น้องย่างต่อพอเอื้องแล้ว ต่อพี่น้องต่อ เมื่อยพี่น้อง ก็เห็นเลยเนาะค่ะเนาะ ได้ดอกไม้ แล้วก็เอื้องนะคะ แต่เราจะไม่ขุดนะคะวันนี้ยังไม่ขุดก่อนนะคะ รอจะเตื่อยว่างก่อนจะขึ้นมาขุดอีกทีนะคะเจอไว้แล้วปัก ปักอันนั้นไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาขุดเอา ไม่ต้องไปไหนไกลนะคะเดิน ย่างหาอยู่แถวป่ายางพี่น้อง